สวัสดีเกมเมอร์ครับวันนี้อยู่กับพวกเราแก๊งพริกนะฮะก็วันนี้อยู่กับ ดิฟเฟนนะครับขอเสียงดิฟเฟนหน่อย
ฮัลโหล
แล้วก็ไฮไลเซอร์นะครับ
เออ
เขาขอ defend ก่อนนะ
โยโย่
พอแม่ง
อืม
<laughs> อยู่ในเกม
มั่วว่ะ
PAYDAY 2 นะฮะ
ต้องอ่านว่า Payday เว้ย
อ๋อ Payday
เออ
เป็นเกมปล้น ธนาคารสำหรับคนชอบบูบูหน่อยนะฮะแล้วก็มีการวางแผน อะไรเยอะแยะนะฮะ อันนี้ก็เห็นอันนี้ก็เป็นตัวละครของเราเองนะฮะ ผมหมุนให้ดู
เดี๋ยวกูหมุนให้ดูด้วย
เขาจะเห็นของมึงไหมนะ ข้างล่างก็จะเป็นอันนี้เป็นชื่อของผมเองนะฮะมีช็อคแล้วก็ ข้างล่างที่เขียนว่าแคชนี้ก็จะเป็นเงินในตัวเราซึ่งเอาไว้
เงินสดเอาไว้ซื้อของ
เงิน เอาไว้ซื้อของแล้วก็อะไรนะ offshore account
Offshore account ก็คือประมาณเงินที่เราปล้นไปแล้วหรือไม่ก็ ที่แบบอยู่ในบัญชีนะต่างประเทศอะไรอย่าง
เงินโดยรวมที่ปล้นมา
เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราปล้นมันจะมีแบ่งให้ออฟฟิศด้วยไม่รู้ว่ามันคือใครนะฮะ
นี้ ใช่แล้ว
อยากจะไปปล้นมันเหมือนกัน
แม่งได้เยอะชิบหายเลย
ได้เยอะกว่าเราอีกแล้วก็อะไรเนี่ย ข้างล่างสุดอะ
Unspent skill point คือ skill point ที่เราได้มาแล้วยังไม่ได้ใช้
คือ point ที่
อันนี้ของผมยังไม่ได้ใช้หนึ่งอัน
อ่า
ส่วนทางขวาก็จะเป็นสายเป็นเหมือนอาชีพอะฮะ แต่ละสายก็จะมีความสามารถต่างกันออกไปนะอย่างอันแรกก็เป็น Mastermind ก็เป็นคล้ายๆกับหัวหน้าทีม มี skill เกี่ยวกับอะไรบ้างนะพอ
อืม เกี่ยวกับการอ่านใจคนดูแลคนดู เป็นแค่พูดง่ายๆว่าคือเป็นพยาบาลแล้วก็เป็นคนอ่านความคิดคนอื่นนะ
บังคับคนด้วย
สามารถโยน
ประชาชน
กล่องพยาบาลให้เพื่อนได้ด้วย ตำแหน่งนี้ก็
ใช่
เหมาะกับคนเป็นพวกเจรจาอะไรประมาณนี้ใช้สมองนิดนึง
ต้อง ใช่แล้ว
skill เขาก็จะเป็นไปทางนั้นอันที่สองก็จะเป็น
พี่บิวก็จะไม่ค่อยได้
อันนี้ นี่ก็มีนะ Mastermind นี่จะเป็นตำแหน่งของ High Riser นะครับหรือว่าไอเกียนพอนั่นเอง ส่วนอันที่สองก็จะเป็น
<laughs>
Enforcer นะฮะก็จะเป็นตำแหน่งของผมนี่ผมอัพ
อ่า
skill ไปแล้ว6อันมันจะขึ้นบอกอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ
คือง่ายๆเป็นตัวเกี่ยวกับยิงอย่างเดียวอ่ะลูกปืนจะเยอะกว่าพวกจะให้ลูกปืนพวก
Technician อ๋อ ซอสเหรอ
จะประมาณว่าฆ่าอย่างเดียวไอ้คนเนี้ย
มีโยนกระสุนด้วย
มีท่าเดอะฮักด้วย
มีถ้าเปรียบเทียบกับเกมเก็บเลเวลก็น่าจะเป็น Berserker นะตัวนี้
ใช่ประมาณนี้ต้อง
แล้วก็ skill พวกเสริมทักษะเขาจะเป็นเกี่ยวกับปืนลูกซองนะครับ reload ไว
ตัวรู้สึกจะเป็นอาชีพพิเศษมันจะมีเลื่อยด้วย
ใช่
อืม
แล้วอาชีพนี้จะเด่นอย่างหนึ่งคือเวลาเราโดนยิงล้มเราสามารถหยิบปืนยาวๆเนี่ยฮะออกมายิงได้ เพราะอาชีพอื่นเขาต้อง
เออ
คน
ใช้ปืนพกยิง มี skill อะไรไม่รู้เหมือน The Hulk อะสู้คน
แต่คือประเด็นคือถึกมากอ่ะ
ใช่เกาะหนัก
คือประมาณว่าจะรับลูกจะยิงอย่างเดียวอะบู๊อย่างเดียว
อืม
ต่อไปเลย Technician
เน้นกำลังไม่เน้นสมอง
เทคนิเชียน
Technician นี่
ก็จะเป็นประมาณตัวที่เป็นถนัด gadget คือ อุปกรณ์อย่างเช่นระเบิด C4 ระเบิด ตัวเจาะเงี้ยเวลาทำอะไรเวลาซ่อมอะไรจะเร็วกว่าพวก
เออ
มีป้อมปืนด้วยนะ
เออใช่มีป้อมปืน
มีป้อมปืนด้วยถูกต้องแล้วก็
เกี่ยวกับพวกช่างเทคนิคว่างั้นเถอะ
ใช่ gadget จะแปลกกว่าพวกหน่อยจะดีกว่าพวกหน่อย
รู้สึกจะยิงแม่นกว่าด้วยใช่ไหมใช้ sniper ได้
อันสุดท้ายเป็น
ต้อง
Ghost อาชีพสุดท้ายเป็น Ghost Ghost เกี่ยวกับยังไง
อ่า ประมาณว่าคนเหมือน assassin อ่ะเปรียบเสมือน assassin อ่ะ
อืม
ทำอะไรจะเงียบกับพวกว่องไวมากพลิกล็อกอะไรเงี้ยจะเร็วมาก
ว่องไว เงียบ
แล้วก็ปลดกุญแจ
กดกลอนประตู
ใช่
แล้วก็อะไรนะจอยวิทยุ
ใช่
ใช่
จอยคลื่นสัญญาณ
บาง ไอ แบบเออทำให้เขาไม่ได้ยินไม่แบบ
ตำรวจติดต่อกันไม่ได้อะไรเงี้ย
สื่อสารกันไม่ได้ใช่แล้ว
อืมตัด
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูใน skill ดีกว่ากดเข้าไปดูใน skill
โอเค
ใน skill ก็จะมีนี่ฮะ skill ให้อัพเป็นแต่ละอาชีพก็จะมีรูปอยู่ทางฝั่งขวา Mastermind นี่ฮะก็มี skill มันจะอัพไล่มาตั้งแต่ด้านล่างนะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีบอกทางขวามือว่า skill เนี่ยใช้กี่ point
เป็นประเภท basic หรือว่า A S
ใช่อย่าง skill หลักๆเลยคือโยนกระเป๋าพยาบาลมันจะใช้แค่1 point แล้วก็ใช้เงิน500แล้วพออัพเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเลื่อนขั้นมาเห็นไหมจะสังเกตว่าด้านขวา
เออ
เนี่ยมันจะมี basic ใช้1 point ส่วน ACE ใช้3 point ก็จะมีเงินบอก ACE ก็คือ อะไรนะอัพ
เป็นขั้น
ความสามารถให้มันเป็นแบบ
อืม
advance กว่า basic อ่ะ
ใช่แล้วแต่คือ
status มันจะเพิ่มขึ้นมาข้างล่าง
S นี่ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าโอนอะภาษาอังกฤษสแลงมันเป็นแบบว่า เราโอนคือแบบว่าเราเหมือนมาว่า ทำเป๊ะแบบ พูดยังไงเดีย
ก็คือมืออาชีพ
เออแบบว่าเออเทพแล้วก็เทพกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่
ขั้นเทพ
อ๋อ
อืม
เออ
ก็คือเลื่อนระดับจาก basic ว่างั้นเถอะ เราก็สามารถใช้ point 1 point อัพ basic ก่อนก็ได้แล้วถ้า skill เนี้ยเราชอบเราก็สามารถมาเพิ่มอัพเป็น
ใช่
ACE ก็ได้แต่ถ้าเราจะอัพ
แล้ว
ACE เลยมันก็จะประหยัด point มากกว่า นั่นเอง
แต่ที่จริงคืออัพไว้ทีละหนึ่งเกือบหลายๆอันมันก็ไม่เสียหายไงพูด
มันจะอ่าน ได้เลย
ใช่
ถึงว่ามันดูแลแต่ละอย่างมันดูแลมันสำคัญ
อันนี้ก็เป็น Mastermind นะฮะ ก็จะเป็น
อ่า
skill อย่างที่พอบอกข้างต้นก็มีวางกระเป๋าพยาบาลเจรจา และไอ้คนรักคนหลงนี่คืออะไรวะเนี่ยที่มีคนกอดแล้วมีหัวใจ
อ๋อเวลาเราโดนยิงคน คนที่เป็นคนประชาชนธรรมดาจะมาช่วยเราให้เราลุกขึ้นแบบไม่ให้โดนจับอะไรอย่างเงี้ย
บ้า
มีเสน่ห์นี่เอง
อืม
เออ
กระเจียวทองคำ
อืม
ก็ มัดมือใช่ไหมฝั่งซ้ายจะแบบเอาไว้ดูแลประชาชนมากกว่าก็ซึ่งก็สำคัญนะ
โอ้มีนี่ด้วย speed reload ของ rifle
อ่า
แหมเท่จริงๆอาชีพนี้สำหรับคนที่อยากเล่นจริงๆมันอัพผสมได้นะฮะ แล้วแต่เราจะผสม
มันจะมีบอกว่า skill ไหนต้องใช้ skill ไหนด้วยนะ ลองเอาเมาส์ไปชี้ที่ skill โจ๊กเกอร์ อันขวาแถวขวา โจ๊กเกอร์ที่มันเป็นจับหลังตำรวจ
อ๋อ
มันจะมีแดงๆขึ้นอันล่างด้วย
เออใช่ใช่ใช่ก็คือต้องอัพอันนี้ผ่านมาก่อนใช่ไหม
ว่าต้องผ่าน ใช่
อ๋อแบบนี้นี่เองต่อไปเป็น Enforcer นี่อันนี้ตำแหน่งผม
ถึงเกาะถึก
ทางซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกใช้ปืนนะฮะ ถนัดทางด้านปืนแล้วก็อันนี้ผมอัพเป็น ACE เขาเรียกเขาอ่านว่าอะไรวะ
S
เออ
เอส
มีอันหนึ่งที่ผมอัพเป็นกระเป๋ากระสุนนะฮะ ก็คือวางกระสุนให้เพื่อนได้ ทางนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกระสุนแล้วก็อันสุดท้ายมันจะเป็นเกราะ โหมาเป็นไอรอนแมนเลย อันขวาก็จะเป็นโอมีใช้เลื่อย
โอ้เอาเลื่อยฟันคนได้ด้วย
อันนี้ก็เนี่ยที่บอกสกิล The Hulk
ว้าวเลื่อยเจาะของ
สกิล The Hulk นี่ เพิ่ม damage เหรอ
อ่า
ใช่ ตอนที่เลือดน้อยนะ
เลือดน้อยเท่าไหร่ damage ยิ่งแรงอะ
ส่วนไอ้รูปลาแบกกระเป๋านี่ก็ถือกระเป๋าแล้ววิ่งได้เป็นตำแหน่งเดียวนะเพราะว่าบางกระเป๋ามันจะถือแล้วมันวิ่งไม่ได้แต่
หนักมากพวก ขนทองขนอะไรเงี้ย
แต่อันนี้มันจะวิ่งได้
หนักจริงๆหนักมาก
อ่ะต่อไป Technician
Technician
อันล่างก็จะเป็น
นี่ก็จะเป็น
C4
ถูกต้อง
แล้ว C4 มันจะมีเลเซอร์สีแดงวิ่งออกไปด้วย
มันจะเป็นหลายชนิดจะมีแบบสำหรับวางเปิดตู้เซฟหรือสำหรับวางดักตำรวจ
ทางซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับป้อมปืนเนี่ยที่บอก ก็เป็น skill เกี่ยวกับ
มันก็คือซับเหมือน support นี่แหละในเกมเนี้ย
อ๋อ
ได้เป็นตัว support
เหมือนแบบ
Technician เจาะไว
อืม
skill แนว support
skill พวกเจาะเจาะนะฮะ ไอ้นั่งสมาธินี่ อะไรนะนี่
นั่งสมาธิเวลาโดนยิงไงเวลามันขึ้นสีแดงอ่ะสังเกตว่าเวลาเราโดนยิงใช่ป่ะ
จะมีกลมๆแดงๆอ่ะ
มันจะขึ้นแดงๆแล้วเราจะเล็งไม่ได้อ่ะพี่
อ๋อ
แต่ technician สามารถตั้งสติแล้วแบบเล็งได้แล้วก็นิ่งๆอะไรเงี้ยคือโดนยิงแล้วเหมือนไม่เป็นไรอะ
ถึงว่าเห็นพงบอก
ยิงนิ่ง
ใช่ อาชีพนี้จะยิงปืนได้มีความแม่นยำสูง
อืม
แล้วก็โกสสุดท้ายตำแหน่งของ Defense หรือเวลนั่นเองเกียนเบลนะ
เกียนวิว
ไอ้ข้างล่างสุดเนี่ยมันเป็นอะไรนะเบล
เพลงเก็บ
อันแรกเลย
มันเป็นแจมไง
แจมวิทยุเหรอ
แจมสัญญาณ
แต่เห็นเล่นมายังไม่เคยเห็นใช้สักครั้งนะครับ
เพิ่งใช้เป็นนะแหม
ไม่รู้จะอัพทำไม
<laughs> เพิ่งจะใช้เป็นนะ
<laughs>
ให้พออธิบายว่ามันใช้อะไรได้บ้าง
คือประมาณว่าเราไปตบยามแล้วยามมันมีวอถามกันเราสามารถตอบ
มันจะวอหากัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นผม
ได้ใช่ไหม อ๋ออันนั้นพอ
ECM Jammer นี่คือสมมติเราจะเข้าทางหน้าต่างหรือก่อนเราเข้าอันนี้มันจะมีให้ขึ้นให้ระวังคือไม่ให้มันโทรหาตำรวจหรือไม่ให้ยามโทรหาใครหรือไม่ให้ตำรวจโทรหากำลังเสริม
อ๋อ
เออคือสมมติพี่เบลวางทางเข้าประตูแล้วมันจะกำลังจะเข้าประตูเนี้ย
อืม
แล้วพี่อย่างเวลาตำรวจบุกใช่ไหมมันจะมี status เนี่ยลูกน้องผมน้อง
อืม หลานร้องกันแล้ว
<laughs> หลานร้องซะแล้วอาบน้ำ
ของพอนี่จะเป็นแบบว่าถ้าสามารถวอตอบได้ใช่ป่ะ
วอตอบดูแลคนดูใจคนไง
อ๋อคือแบบ
อ๋อ
เออทนหน่อยนะครับ
เวลาอ่า
<laughs>
เวลา
ตัวที
เราไปจับตำรวจใช่ไหมตำรวจมันจะมีแบบวอหากันใช่ไหมพอสามารถ
ไม่ใช่ตำรวจยาม
เออนั่นแหละ
ยามเออแล้วคือพี่เบลสมมติอย่างหน่วยสวัสดเนี่ยเวลามันเข้ามันจะอัปเดตกันตลอดใช่ไหมว่าเข้ามาโดนยิงโดนกำลังเสริมหรือต้องการกำลังเสริมอะไรเออพี่เบลก็จะวางดักไงไม่ให้มันโทรอัปเดต
ไหนอะไรยังไง
status ของพวกมัน
อ๋อจังซีนี่เอง
จะแจม แจมวอแจมทุกอย่างไง
อืม
ก็จบไปสำหรับรายละเอียด skill
อ้าวทำไมของ
ออกไปดูหน้านี่ดีกว่า
เดียว
อ่า
อะไรวะ
Inventory
ของโก skill เดียวเองเหรอ
<laughs> อ๋อมึงไม่หล่อไง
คือจริงๆคนเนี้ยเป็นตัวเก็บเงินเก็บของอะไรได้ไงคือจะทำกำไรได้เยอะกว่าพวกไงแต่ตัวนี้จะเน้นปืนเก็บเสียงมากกว่าพวก
อืม แล้วก็ปลดกุญแจพวกประตูจะไวด้วย
เร็วที่สุดละ
และไอ้ใบไอ้เนี่ยใบเมเปิลนี่คืออะไรวะเนี่ยซ้ายบน
นั่นนะ
ไปซะแล้ว เอามาดูต่อไปดีกว่า Inventory นะฮะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับไอเทมในตัวเราก็เหมือนกับเป็นคลังเรานั่นเอง ก็จะเป็นพวกปืน ปืนสั้น ชุดเกราะ ชุดเกราะนี่ก็มันจะมีค่าน้ำหนักด้วยนะฮะ ก็คือหนักเบาเอาหนักเบาเอาสู้ เฮ้ย
ใช่
อย่างโกดนี่เขาก็ไม่จำเป็นต้องใส่เกราะก็ได้นะ
ถ้าหนักมันจะวิ่งช้า
เพื่อความไวบางที บางคนชอบ
ตัวที่สามอะน่าจะโอเคเกาะมันเท่ากับชุดสูทเลยอะ
ไอ้ไลท์อะไรเนี่ยนะ
ใช่มันเบามันใส่อยู่ข้างในสูทไง
ส่วนของผมจะเป็นEnforcer ก็จะใส่ชุดเกราะหนาหน่อย แต่ก็จะเดินช้านิดนึง อันนี้ก็เป็นกระเป๋าพยาบาลก็คือเกี่ยวกับ skill ที่เราอัพมานั่นเอง ซึ่งผมเป็นตำแหน่ง Enforcer ก็จะขึ้นแค่กระเป๋า กระสุนนั่นเอง แจกกระสุนให้เพื่อน แล้วก็เป็นหน้ากาก
แล้วก็ สามารถอัพ skill ผสมกันได้นะแต่ละอันนี้
อืม ใช่
เผื่อต้องการอันนั้นอันนี้
แล้วก็หน้ากากก็จะเป็นหน้ากากที่เขาให้มาก็คือ4ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้ากากที่ได้มาจากโค้ดเบต้า
อืม แต่จริงๆคือหน้ากากไอ้สีตัวนี้คือตามอาชีพ คือตามอาชีพตัวละครอ่ะพี่
ตามเนื้อเรื่อง
เออเนื้อเรื่องมันต้นไม้ก็จะเป็นหน้ากากอเมริกาอะไรก็ว่าไปพี่มันเป็นอย่างนั้นไง
ถ้าใครไม่รู้ว่าอาชีพไหนใส่หน้ากากไหนก็เข้าไปดูใน
แต่ ใช่
skill ได้ มันจะมีรูป
ใช่ใช่ character อันสุดท้ายอ่ะ
ส่วนหน้ากากนี้ก็จะเป็นหน้ากากด้านจากโค้ดเบต้า สามารถแต่งได้ด้วย
ใช่
โดยการกดมันคลิก
ที่เบลลบไปแล้วซึ่งไงจบหน้า
มันเป็นการทดลองเว้ย มันจะได้รู้
<laughs>
<laughs> จะได้รู้ว่าห้ามขายนะ
อันแรกก็จะเป็นพื้นผิวของหน้ากากนะฮะ ให้เราเลือกใช้ ลองใส่ดูนี่ฮะ พื้นผิวมันก็จะเปลี่ยนไป ส่วนอันนี้ก็นี่ นี่ก็เป็นเงาๆ กด Preview ดูได้ เลือก อันนี้ก็จะเป็นลายของหน้ากาก
พื้นมีสีพื้นของหน้ากากของมันอ่ะ
แล้วก็ลายแปะ แต่ลายนี้ยังไม่เห็นนะ เราต้องไปใส่สีให้มันก่อน แล้วก็นี่มาใส่สีตรงนี้ ปึ๊บ นี่มีสีขึ้นมาแล้ว อันนี้จะเป็น I love overkill นะฮะ
พวกของแต่งจะได้จากการเล่นจบเกมเกมหนึ่งมันจะมีไพ่ให้เปิด
ใช่ เหมือนเปิดกล่องในพวก Dragon Nest ประมาณนั้น
ใช่สุ่มว่าจะได้อะไร
แต่แต่งหน้ากากนี้ก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน แล้วเวลาเราจะได้หน้ากากมาใหม่หรือได้ปืนมาใหม่ เราต้องมากดที่ช่องว่างนะฮะ เห็นทางขวาล่างมันจะมีเขียนว่า buy new weapon ก็กดเข้าไปว่าอันนี้ก็เป็นปืนที่เรายังไม่ได้ซื้อนั่นเอง
อืม
มันก็จะมีอันนี้เงินไม่พอก็จะเป็นขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นหน้าแรก อ่านว่าอะไรวะ
อันไหนอ๋อ
ไอหน้าปืนไรเฟิลอ่ะ
Primary เนี่ยนะ
เป็นหน้าเกี่ยวกับปืนยาวๆ
ปืน ปืนแบบ
ปืนกล
ปืนกล
ปืนกลเสียงดังใช่ไหม
เออ
<laughs> แต่ละปืนก็สังเกตแล้วจะมี modify weapon นะฮะ เข้าไป ของพวกนี้เราก็ต้องได้จากการเปิดไพ่เหมือนกัน หลังจากที่ทำภารกิจจบนะฮะ
เปิดไพ่มาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะสามารถใส่ได้เลยนะมันแค่ปลด
ก็สุ่มแล้วแต่ดวง
ถูกต้อง
unlock เฉยๆเราต้องมาซื้ออีก
ใช่
ใช่
อันนี้ก็เป็น magazine ผมยังไม่ซื้อเลย ซื้อแม่งเบยเลย
<laughs>
30 นัด เอ้ย ไม่ได้ใช้แล้วนี่หว่าใช้ลูกซอง อันนี้ก็เป็น dot
เปิดปืนโชว์
เราสามารถกดคลิกที่ item ที่เราจะดูนะ แล้วกด preview ได้ ป๊าบเข้าให้นี่ จะมีขึ้นแต่งเสร็จจะเป็นยังไง ประมาณนี้ ของที่มาใหม่ก็จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมา กระบอกนี้ผมใส่ silencer ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเมนูแรกก็จะเป็น calm.net ก็จะเป็นเล่นออนไลน์ จอยกับห้องอื่น จอยกับเพื่อนก็ได้
เพื่อนอะไรเงี้ยเล่นกับ
อืม
ส่วนออฟไลน์ก็ออฟไลน์นั่นแหละ
AI
เล่นกับ AI
ทีมเราเป็น AI
ลองเข้าไปดูใน calm.net แล้วกันเนี่ยฮะ ก็จะมีห้องขึ้นมาว่าใครสร้างห้องมั่ง เราสามารถเข้าไปจอยได้ ไอจุดไข่ปลานี่จะเป็น
ระดับ
เหมือน
ยากง่าย
ลองเข้าไปไอ้นี่แล้วกัน เอ้ยลืมบอก safe house safe house ก็จะเป็นเหมือนห้องฝึกหัด ก็คือเป็นบ้านเราเอง ไปลอง test ปืนอะไรประมาณนี้ ลองเครื่องเจาะ skill ใหม่ ก็ไปลองใน safe house อันนี้ก็เป็น game hub ก็จะเป็นกระทู้ อะไรเขาเรียกว่า forum
ใช่เพราะทำภาษาไทยอะไรวะ
อืม
ก็คือไปกระทงกระทู้เนี่ย forum ไอตัวที่ขอแหวนใช่ไหม
เว็บบอร์ดเออ ฮะอันนั้นกอลัมน์
ไอ้นั่นมันก็ <laughs> พี่เข้าไปดู calm.net สร้างห้องไงวะเนี่ยไม่เคยสร้างด้วย
ขึ้น
ฟิลเตอร์อะ
ไม่ใช่
โชว์รีเทนไม่ใช่
กดที่ อันไหนก็ได้ที่ไม่มีห้องอ่ะ
อันไหนก็ได้ที่ไม่มีห้อง
ที่ไม่มีชื่อคนอ่ะ
อ๋อถ้ามีชื่อคนจะเป็นสีฟ้าๆขึ้นข้างบนใช่ปะ
เออใช่
อ๋อ
เลือกมาสักอันแล้วก็มันจะมีให้เลือกเยอะ
เลือกมาอะไรจะมีให้เลือกเยอะ
ไม่ใช่
อ๋อแล้วก็มีให้ตั้งค่าห้องใช่ไหม
มีแบบออปชั่นอะไร เออตั้งค่าห้อง
Public
อืม
แล้วก็สวย
ไม่
อันแรกคือ permission คือจะเล่นกับให้ใครเข้ามาก็ได้หรือ private หรือเล่นกับเพื่อนอย่างเดียว
กับเพื่อนนี่คือเราต้องอินไว้เข้ามาใช่ไหม
เพื่อนนี้คือต้องเป็นอยู่ใน friend list เรานะถึงจะเห็น
อ๋อ ถ้างั้นเอา friend only แล้วกัน
เป็นออลลี่
แล้วอันที่สองอ่ะ
อืม คืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจำไม่ได้เดี๋ยวผมดูให้แล้วผมเดี๋ยวค่อยว่ากันได้ไหม
อ่าฮะแล้วก็ลองสร้างเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเพิ่งอันที่สามคือระหว่างเกมอ่ะ
กูเข้ามาแล้วนะ
สมมติเรามี AI เล่นแทนเราอยู่ใช่ไหม
ไหนไหนนะแป๊บนึงแป๊บนึง
มันก็
เพย์วิทีมเลยอ่ะ
สามารถ สามารถจอยมาระหว่างเราเล่นก็ได้
อ๋อแบบว่าสมมติว่าในทีมเรามันเป็น AI
อืม
เพื่อนเรามันเป็น AI หรือคนหลุดออกไปแล้วมันกลายเป็น AI สามารถจอยเข้ามาแทรกแทน AI ได้
Play with Team AI
อือฮึ
โอเค เข้ามาก็จะเป็นห้องรอแบบนี้แล้วก็ ชวนเพื่อน
อืม
นี่ไง invite friend เชิญ Defend Highlighter Defend มาแล้ว
ไม่หน้านี้อ่ะ
<laughs> นี่ Highlighter ครับเป็นหน้าหมาหงอย นี่ก็ Slipknot เชียว นี่ก็จะเป็นประมาณเนี้ย Edit Game Setting อ๋อเฉพาะหัวหน้าห้องเห็น
ใช่ลองเข้าไปเล่นเลย
ไม่เล่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นให้ดูนะฮะวิธีการ stealth
นี่เลือก map อะไรมา
map อะไร
อ๋อจุด
ที่สอง
ก็ไม่รู้ ก็ประมาณเนี้ย
สเตล
จะพยายามทำ stealth ให้ที่สุดนะครับเพราะว่า มันมีแค่สี่คนเอ้ยมีแค่สามคน
มีแค่สาม
จะมีขาดไปอีกคนนึงก็คือ
อีกคนหนึ่งเป็น AI
น้องพงษ์ หรือโชเมนั่นเอง
อืม ต้อง
เป็น เพื่อนสมาชิกในแก๊งพริกนะฮะ ก็เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน PayDay ใครอยากเล่นก็หาซื้อได้ตาม Steam นะครับ มันราคาตัวธรรมดาต่ำสุดมันอยู่ที่
ครับ
29.99 ดอลลาร์
ครับ
US
ตอนนี้เป็นตัว beta open 28 สิงหานี้
อ่ะฮะ
ถ้าซื้อตัว beta ต้องซื้อตัวแพ็กเกจนะแพ็กเกจที่สอง
แล้วมันจะให้นี่มาด้วยอะไรนะ อินไว้เพื่อน
เบต้าคีสอง beta
ให้
คือเรากับ
ชวนเพื่อนได้หนึ่งคน
เพื่อนจะเล่นได้
ประมาณนี้ ก็สนใจก็ ตามข่าวสารเกมในแก๊งพริกก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปมาให้ดูแล้วกัน วิธีการ
ครับ
stealth ด่านต่างๆ อะไรประมาณนี้
ครับผม
โอเค เจอกันใหม่ครับ บุยบุย